อืม อยากให้ทำอะไรนะ
อยากเล่านิทานเรื่อง หนูระบายสีค่ะ
เรื่องยาย่าระบายสี เล่าว่าไงดีวะ ก็ มีเด็กหญิงยาย่า ตื่นเช้ามาก็ ไม่ยอมอาบน้ำแปรงฟัน ให้ป้ากวางเปิดโทรศัพท์ให้ดู เสร็จแล้ว ยังไงต่อนะ เด็กหญิงยาย่าร้องกินนมใช่ไหม แล้วพอหยิบขวดนมให้แล้วก็บอกว่าขวดนมทำไม ขวดนมมันทำไม มันบูด
ถูก
ทั้งที่เพิ่งชง ใช่ไหม อืมแล้วไงอีก ยันป่านนี้ก็ไม่ยอมอาบน้ำ ทำไมไม่อาบน้ำ
หนูยังระบายสีอยู่
อ๋อ อันนี้ยาย่าผจญอะไร
มันจะไป
ผจญภัย
เล่านิทานตอนที่หนูระบายสีสิ
อ๋อ เสร็จแล้วป้ากวางก็จะนอนยาย่าก็บังคับให้ตื่นมาเล่านิทานตอนยาย่าระบายสีต้องพูดเป็นแบบโดเรมอนใช่ไหม ตอน ยาย่าระบายสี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  <laughs> ใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะอาบน้ำอ่ะ
เล่านิทานต่อไปสิ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะอาบน้ำอ่ะ
เอานิทานผีที่
<laughs>
เล่านิทานผี
แล้วเล่าไงอ่ะ
เพราะป้าหรือเล่าไม่เป็นค่ะฟังเลย
เล่า เล่า ผี ผีไม่มีหรอก ยาย่าเคยเห็นเนาะ ไม่มีหรอกผีไม่มี
หนูเห็น
ไม่เห็นหรอกตาฝาด
ว่าฝันได้ว่าอะไร
ฝันว่าไงฝันว่าป้ากวางนอนอยู่กรุงเทพ อืมแล้วอยู่ๆยาย่ามาทำอะไร
มันเป็นที่กรุงเทพ
เออ ไม่เมื่อเช้ายาย่าปลุกยังไงปลุกป้ากวางยังไง ไม่ใช่ เอามาหอมตรงไหน ว้ายขนลุก
นี่หนูยังไม่ได้กินข้าวดี
เนี่ยวันนี้หนูจะกินอะไรดี
ลองดูหน่อยสิ
ไหน
ว้ายขนลุก
ทำไมอ่ะ
ทำไมยังไม่กินข้าวเลย
แล้ววันนี้เรากินอะไรกันดี ยาย่าอยากกินอะไรอ่ะ วันนี้ป้ากวางต้องทำงานนะ รู้ปะ
รู้ ไอแพดไฟตรงไหน
ฮะ
ไอแพดอันใหญ่แบบอยู่ตรงไหน
ไม่มีป้ากวางไม่มี iPad
มีในโทรศัพท์ป้าฟางอยากกลับไปกรุงเทพนะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้ป้าฟางอยู่ที่บ้าน
อ้าวไม่กลับแล้วเอาเงินที่ไหนกินน่ะ ย่าจะเลี้ยงเหรอ
เลี้ยง
ป้ากวางไม่ได้กินนมผงนะ <laughs> ฮะ
ให้หนูอยากให้ป้าฟางกินน้ำเย็นๆหรือเปล่า
เขาชอบกินนมโค้กกับโกโก้
ได้
ได้ เอาไปซื้อให้เขาแล้วเขาก็ชอบกินเค้กด้วยนะเลี้ยงไหวเหรอ
ไม่รู้ ไหว
อ๋อ
ให้หนูโตขับ ให้หนูตัวใหญ่ก็ให้หนูขับรถได้
แล้วไงแล้วจะไปซื้อไม้ป้ากวางกินอ่ะเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นป้ากวางต้องรอยาย่าโตเหรอ ใช่ไหม
ใช
แล้วเมื่อไหร่จะโตอ่ะป่านนี้ยังไม่กินข้าวเลย
่ เฮ้ยหนูยังไม่ได้กินผักเลย
เสียอะไรอ่ะ
สีเขียวนะถูกบ้าง
แล้วเมื่อคืนใครร้องเฮงเฮงเฮง ง่วงนอนอ่ะ
ต้องรอหรอก
ป้ากวางนอนต่อได้ไหม
ไม่ได้
พูดไม่พอ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ นอนละ
ไม่ต้องนอน
อ้าวพูดไม่เพราะ
ไม่ต้องนอนค่ะ
พูดไม่เพราะเอาใหม่
ไม่ต้องนอนค่ะ
ลุกแหละ
ลุกขึ้นเลย
ขี้เกียจอ่ะ
ไม่เอา
เยย่ายังขี้เกียจเลย อ้าวอ้าวอ้าวเก็บใส่ตะกร้า
หนูโยนถึงนู่น
ถ้าโยนป้ากวางไม่เล่นด้วยกลับกรุงเทพเก็บใส่ตะกร้าเดี๋ยวนี้ เก็บก่อนแล้วหยิบทีละสี ตรงไหนอีก ไหนอีก
นี่ค่ะ
ยังไม่หมด ยืนดูซิมีตรงไหนอีก เออ
ไม่มีเราไปแต่
อ่ะห้ามโยนใส่ตะกร้าดี
โอ๊ยโอ๊ย
ๆโอเคเยี่ยม
ลืมจ้ะ
ป้ากวางจะไปอาบน้ำไหมนะ ย่าอาบไหม
อาบสิ
ฮะพูดว่าไงนะ
อาบสิคือ
ไม่ใช่ พูดเพราะๆโอเค
อาบสิคะ
วันนี้ป้ากวางต้องกลับกรุงเทพเปล่าวะ วันนี้วันเสาร์กลับปะ ป้ากวางกลับวันอะไร
วัน สี่
อาทิตย์
อาทิตย์
แล้ววันนี้ย่าจะกินอะไร ไอติม
กินไอติม
ร้านไหนดีอะ ร้านโบกโบกไหม มันโบกยังไงอะ โบกมันกระหังเลย ให้เลิกอัดได้ยังเมื่อยมือแล้ว ให้เขาเลิกอัดได้ยัง
เดียว ตอนหนึ่งมีเด็กอาสีพูดสิ
อ้าวหนูก็พูดสิ
จะพูดไม่เป็น เอาฟังเล่านิทานสิ
เล่าเรื่องอะไรอ่ะ อ้าวป้ากวางจะก็ไม่เล่นด้วยแล้วทำแบบเนี้ย โกรธ